สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บูธ W06 ค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ทำปะวะ
คุณพี่ชลีดานะคะรบกวนคุณพี่พูดเสียงดังนิดนึงแล้วมองที่กล้องนะคะ
ชนิดาพ่วงสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณพี่ชลีดาค่ะ คุณพี่มาจากที่ไหนคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
คุณพี่มาจากฉะเชิงเทราอำเภอไหนคะ
อำเภอพนม
อำเภอพนมสารคามนะคะ แล้วก็วันนี้คุณพี่นำสินค้าอะไรมาแสดงคะ
เป็นกระโปรงเป็นผ้าปักเลื่อมอะค่ะ
เป็นผ้าปักเลื่อมนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเลื่อมปักตามลาย
ค่ะใช้มือทำค่ะ handmade ค่ะ
เป็น handmade นะคะ สวยมากเลยค่ะ
งานชิ้นเดียวนะคะ
งานมีชิ้นเดียวค่ะ เพราะว่าทำหนึ่งชิ้นหนึ่งแบบหนึ่งลาย แล้วก็ปักเป็นลายแบบนี้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็มีหลากหลายแบบค่ะ มีทั้งแบบ อันนี้เป็นแบบอะไรคะ
กางเกงขาสั้นธรรมดาใส่ชุดลำลองค่ะ
อันนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ใส่ชุดลำลองนะคะ
ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นกระโปรงสั้น
อันนี้เป็นกระโปรงสั้นปักเลื่อมนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเป็นกางเกงขายาวก็มีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาได้ค่ะที่บูธ W06 นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แต่ว่าหากท่านใดนะคะที่อยากจะโทรมาสอบถามก่อนนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ไหนคะคุณพี่
0861129643 ค่ะ
ค่ะโทรมาได้เลยนะคะ มาติดต่อสอบถามคุณพี่เขาได้นะคะ ว่าต้องการซื้อเนี่ยจะซื้อได้ที่ไหน สามารถเอาผ้ามาสั่งตามออเดอร์ให้ปักได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะ
สามารถสั่งตามออเดอร์ได้ด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ที่จะดูผ่านเว็บไซต์ของ www.shopotop.net อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านเบอร์หรือมาที่บูธ OTOP City เมืองทองธานีได้ค่ะ มีฝากข่าวประชาสัมพันธ์อะไรไหมคะ
ก็ประจำขายประจำอยู่ที่ตลาดน้ำบางคล้านะคะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ที่อำเภอบางคล้าค่ะหน้าอำเภอนะคะ
ค่ะ ใครแวะไปเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะ ก็แวะอำเภอบางคล้าสามารถไปหาซื้อผ้าปักเลื่อมแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คะรัฐบาลนะคะเขามีลงทุนให้ค่ะ